ป๊ะแล้วครับเน่อ ผีสือนะ นี่นะ ผีสือเน่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่นะครับ ทีมงานดุดันยันสว่างเนี่ยนะ วันนี้แต่งตั๋วงามขนาดนักเน่อ
ดันยันหว่าง
ดุดันยันหว่าง ปะ วันนั้นออกไส้ปรากฏตั๋วไส้ 7 ขีด 8 ขีดนะครับนะ วันนี้แกก็จะมา วันนี้กับตี้ 3 เนาะ กับตี้ 3 เน่อ คนงามแต๊งามพีรีของจ้องนะ เด้อ อันนี้งานอดิเรกแกนะ งานประจ๋ำแกเนี่ย แกชอบเนาะ ติดเครื่องกรองน้ำเน่อ กรองหัวใจ๋บ่ได้ติดนะ <laughs> เนาะ โอ้ แล้วก็เน่อ ถ้าจะมาก็มาได้อยู่นะครับเน่อ นี่นะครับนะ แล้วก็ทีมงานดุดัน วันนี้จะอยู่ผ่อแกเนาะ แกจะวัดได้กี่กิโลเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาละ ผมเตรียมละ วันนี้ตึกอะละนอนนอกมุ้งนะ เมียบ่หื้อนอนแน่นอนนะ จะเอาสูตรอาหารหอมสดๆ ละ <laughs> เอา ปะกั๋นนะ หอมหอม แต่นี่มาละ ทีมงานดุดัน เดี๋ยว นี่แกสายล่อกั๋นนะ เดี๋ยวสายทีมงานแกมาแหมตี้นะ นี่นะครับเน่อ นี่ ถ้าบ่แน่บ่มาจากเจียงฮายหรอก สุดยอดเน่อ เนาะ ครับ รอผ่อผลงานแกเน่อ ทีมงานดุดันยันสว่างเน่อ ครับ แต่ผมก็ยันสว่างเหมือนกั๋นนะ บ่ได้ป๋า <laughs> ครับเน่อ อ้าว นะครับเน่อ ผ่อหน้าแก้มกับเน่อ ทีมงานเนี่ย นี่เนาะ น่าฮักแต๊เด้อเนาะ เอา มาอีกก่อนเน่อครับ